นำบทความมาฝากกันจาก Transfermarkt นะครับกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในลาลิก้ามาร์ติน ซูบิเมนดี้ผู้เล่นใหม่จะนำอะไรมาสู่อาร์เซนอล บทความนี้ก็บอกว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับได้คว้าตัวมาร์ติน ซูบิเมนดี้กองกลางตัวรับจากเรอัลโซซิดัดโดยค่าตัวประมาณ65ล้านยูโร โดยอาร์เซนอลใช้เรื่องของการฉีกสัญญาที่ไม่น้อยกว่า60ล้านยูโรแต่ว่าเมื่อจ่ายเกิน ค่าฉีกสัญญาไปเนี่ยก็จะสามารถชำระเป็นงวดๆแล้วก็ ทำให้การเงินของไอ้ปืนใหญ่ยังดีอยู่นะครับการที่ทีมของมิเกล อาร์เตต้าคว้า กองกลางตัวรับเพิ่มเพราะว่าเราเสียจอร์จินโญ่แล้วก็โทมัสปาเตไปในซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับโดยซูบิเมนดี้เนี่ยเคยมีโอกาสที่จะมาค้าแข้งใน พรีเมียร์ลีกแล้วกับหงแดงแต่ว่าในฤดูกาลนั้นเขาก็ตัดสินใจอยู่ต่อกับเรอัลโซซิดัด ทีนี้เรามาดูว่าซูบิเมนดี้จะนำอะไรมาสู่อาร์เซนอลเนาะ ตัวผู้จัดการเนื้อหาของ Transfermarkt หรือคุณอีวาน ฟูเอนเต้ก็บอกว่าเขาน่าจะเป็นกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในลาลิก้าสเปนนะครับ โดยการที่เขาเนี่ยสามารถที่จะอยู่ภายใต้ความกดดัน หรือว่าเล่นภายใต้ความกดดันได้ดี จ่ายบอลแม่น แล้วก็ ช่วยทำลายเกมรับของฝั่งตรงข้ามได้ดี ในแง่ของจุดอ่อนนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของความสูงแล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าเขาเชื่อว่าเดแคลน ไรซ์เนี่ยจะสามารถอุดช่องว่างตรงนี้ได้ โดย เขายังกล่าวต่อว่า มาร์ติน ซูบิเมนดี้เนี่ยเป็นคนที่ครอบครองบอลได้ดีจ่ายบอลได้แม่นยำในระดับสูง สามารถทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมในน้ำหนักที่เหมาะสมแล้วก็ทำให้ผู้เล่นคนนั้นเล่นง่าย ซูบิเมนดี้เนี่ยมีความดุดันแล้วก็สามารถเข้าแย่งบอลโดยไม่เคอะเขินนะครับ โดยสถิติของซูบิเมนดี้กับเรอัลโซซิดัดก็คือลงไป236เกมยิงไป10ประตู9แอสซิสต์ในทีมชาติลง19นัดยิงไป2ประตูล่าสุดก็ลงในเนชั่นลีกแต่ว่าแพ้โปรตุเกสไปนะครับ โดยเขาก็มีการเปรียบเทียบกับหลายๆคนที่เป็นกองกลางชาวสเปนเช่นซาบี อลองโซ ซิโก บูสเกตแล้วก็โรดี้นะครับก็อยู่ในระดับสูงเลยทีเดียว stat ก็ เริ่มจะเข้าใกล้ระดับตำนานพวกนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ดูเหมือนว่าไอ้ปืนใหญ่เนี่ยได้เพชรเม็ดงามไปในตำแหน่งเบอร์6แล้วแต่ว่าเขายังไม่หยุดเท่านั้นเนาะในปืนใหญ่ก็ต้องหากองหน้าที่สำคัญมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นวิกตอร์ โยเคเรสหรือเบนจามิน เซสโกซึ่งตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะได้วิกตอร์ โยเคเรสมากกว่านะครับแล้วก็อาจจะยังต้องการปีกอีกสักหนึ่งตัวโดยโรดี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของสโมสรเช่นเดียวกัน ความน่าตื่นเต้นตอนนี้ ของการซื้อขายของอาร์เซนอลอาจจะไปอยู่ที่แนวรุกครับแต่ว่าจริงๆแล้วการคว้าตัวซูบิเมนดี้ไปเนี่ยอาจจะเป็นเพชรเม็ดงามที่จะกลายเป็นกองกลางที่ดีที่สุดของทีมหรือเปล่าในอนาคตแล้วก็ เป็นกองกลางที่แพงอันดับ2ของสถิติสโมสรเลยทีเดียว